สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่รับชม ช่องต้องสิงห์บุรี 46Amulet นะครับ วันนี้ ก็ มีพระมาให้ชมเช่นเคยครับ แล้วก็ความรู้แบ่งปันนะครับ ก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ผมขอสักคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ นี่ครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ นี่ Line แอดนะครับ TG63 ตัวนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0849959146 นะครับ แล้วก็ QR code ครับ QR code Line นี่ครับนี่ แคปเก็บได้ครับหรือว่าจะเป็น Line เบอร์โทรนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็น WeChat นะครับนี่ ผมก็ยินดีรับเช่าและให้คำแนะนำนะครับมา ชมพระกันดีกว่านี่ ก็เป็นพระ หลวงพ่อแพรครับนี่ องค์นี้พิเศษหน่อยครับนี่มี เกศาติดครับเป็นแพร4,000ครับ ข้าง2จุดนะครับนี่ข้างนี้เห็น3จุดนะครับนี่ จุดจริงๆมันเห็นแค่2จุดแต่จุดมันมีติ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่เห็นไหมครับนี่ ปลายเล็บผมนี่ครับ บางองค์ ปุ่มตรงกลางมันไม่ติดนะครับนี่แต่ว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายครับนี่ เนี่ยดูขอบตั้งด้านบนพวกนี้ครับนี่ นี่ขอบนะครับขอบพระนี่ครับพวกนี้จะต้องตั้งเป็นสันมาแบบนี้ครับนี่ ดูง่ายครับ ด้านหลังครับที่ผมบอกว่าพิเศษหน่อยก็มีเกศานะครับโอ้โห นี่เห็นไหมครับนี่ติดอยู่ในเนื้อพระนี่ครับโอ้โหเป็นกระจุกเลยครับแบบนี้ สวยงามงดงามตามท้องเรื่องครับแบบนี้ นี่เห็นไหมครับดูง่ายๆครับนี่ แล้วก็รอยหมึกนะครับเป็นสองสีแบบนี้ยิ่งดูง่ายใหญ่เลยนี่ครับหมึกสีแดงนะครับแล้วก็หมึกสีม่วงแบบนี้ครับ โอ้ยมือสั่น ด้านบนก็ฝังตะกรุดทองครับนี่ พยายามดูตำหนิให้ครบแบบนี้นะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ แล้วก็มีตะกรุดด้านล่างครับ2ดอกนี่ เห็นไหมครับ เอ๊ะวันนี้ ผมเป็นอะไรเนี่ย ฮึบ ทำไมจอใกล้เดี๋ยวมัน ซูมไม่ได้ครับเนี่ย มุมนี้แล้วกันอ่ะนี่ ตะกรุดนะครับ แล้วก็มีปุ่มนี้ครับนี่ปุ่มนี้ผมบอกนะครับกลางนี่กลางเลนกล้องนะครับนี่ ต้องมีครับแล้วก็จุกเดือยตรงนี้กลางเลนกล้องนะครับ แล้วก็ตะกรุด ครับด้านล่าง2ดอกครับด้านบน1ดอกครับด้านข้างไม่มีครับ ด้านข้างจะเป็นปุ่ม3จุดนะครับ2จุด ไปต่อ พระแท้พระแท้ครับพระแท้นี่สมเด็จไตรมาสครับพิมพ์เล็ก เนื้อเกสรนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นฐานแซมนะครับตั้งขึ้นมาแบบนี้ครับนี่เส้นเล็กๆนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อนนะครับนี่เกสรแบบนี้ เรียกว่าสมเด็จไตรมาส นี่ครับ รอยพับรอยจับแบบนี้ครับนี่ ดอกด้านข้างนะครับ องค์พระบางๆครับ มาดู ทองในพิมพ์ด้านในดีกว่าครับ เนี่ยโอ้โห ผมเอามุมนี้ดีกว่า นี่แบบนี้นี่ ง่ายกว่าครับโอ้โห ชัดกว่าด้วย ไม่มีรอยเสียบตะกรุดครับพระชุดนี้ ไม่มีตะกรุดอยู่ด้านในนะครับ ปี2509นะครับนี่ ไปองค์ที่หนึ่ง มาดูอีกองค์นะมาดูอีกองค์มาดูอีกองค์ฟุบ นี่เป็นไงครับ เห็นไหมครับทองในพิมพ์แบบนี้ นี่ โอ้โหนี่ผมก็เพิ่งส่องเหมือนกันนะเนี่ย ทองกระจายเต็มองค์เลย แล้วก็นี่ครับยันพุทธซ้อนพวกนี้ครับ คมลึกๆนะครับแบบนี้ ก็เป็นพระที่ ดูง่ายครับอีกหนึ่งองค์ ก็ เห็นครับ ด้านบนด้านล่างครับ ร่องยันเสมอกันครับบริเวณตำแหน่งของ ร่องยันต้องดูดีๆนะครับนี่ครับแล้วก็พิมพ์ด้านหน้าครับชัดเจนนะครับ เส้นซุ้ม ตรงนะครับ ก็มีอีก3องค์ครับนี่ที่เอามาวันนี้นี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่ ไม่ใช่ครับเป็นหลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูงครับ มี3องค์ครับ ก็เอามาเปรียบเทียบพิมพ์กันให้ดูครับ นี่ ได้มา3องค์ก็ จดจำพิมพ์กันให้ดีครับ นี่ครับด้านหน้า ด้านหลังครับ ปี 2500 ฝ่าครับกว่าๆครับ ก็เดี๋ยวหาองค์สวยดูดีกว่าครับนี่เอาองค์ไหนดี องค์นี้ค่อนข้างสวยสวยสุดแล้วครับนี่ ก็เป็นเนื้อผงจุ่มรักนะครับ เอากล้องผมหายครับ นี่ จดจำเนื้อพระและพิมพ์พระนะครับโอ้โห เนื้อผงต้องเป็นแบบนี้ครับนี่ เป็นธรรมชาติของพระนะครับนี่มีแดงๆนะครับให้เห็น ก็มีมา3องค์ครับนี่ ดูองค์ที่2ดีกว่า จะได้แม่นๆเนื้อกันไปเลยครับ นี่ ด้านหลังมาฟึบ นี่องค์ที่3ครับ องค์นี้ค่อนข้างเปิดหน่อยครับแต่ว่า เป็นพระที่ดูง่ายครับนี่ครับลักแดงๆแบบนี้ครับนี่ ต้องมีในเนื้อพระนะครับนี่ มันดูด้านหลังครับโอ้โห ก็สร้างประมาณปี 2512 ถึง 2525 นะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงครับ เจ้าอาวาส องค์รองจากหลวงปู่กิมแล้วก็หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็ มีมา3องค์ครับนี่ capture เก็บไว้ดูได้ครับ เก็บไว้ศึกษาดูได้ครับ นี่ พิมพ์พระแบบนี้ครับ ด้านหลังครับ แคปเก็บไว้ได้ครับ มี3องค์นะครับ นี่แบบนี้ ก็ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีแบบนี้เจอแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับนี่ ก็คิดว่า คลิปนี้พอมีประโยชน์นะครับ กับการแบ่งปันความรู้ครับ เรื่องพระเครื่องแล้วก็พระแท้ครับ กับพี่ๆท่านใดครับ ชอบคลิปผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้า มีพระ อะไรมาใหม่ผมจะเอามานำเสนอให้ชมนะครับ ก็ยินดีรับเช่าและให้คำปรึกษาครับ สำหรับวันนี้ผมต้องสิงห์บุรี 46 Amulet ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ